นิยายเสียงเรื่อง โชกุลเพกา อี พี ที่หนึ่ง ยายของประกุดแต่ง สวัสดีครับ ผมโชกุลเจ้าเก่าเจ้าเดิม หวังว่าทุกคนคงจำผมได้ ตอนนี้ ผมจากเด็กปีหนึ่ง ขึ้นมาเป็นรุ่นพี่ปีสามแล้ว กลุ่มเพื่อนของผมก็ยังเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติม มีแฟนของแฟนเก่าเข้ามาเพิ่มในกลุ่มอีกคนนึง กลุ่มของผมก็จะมีผมโชกุล ไค ซีและอาร์ม การที่เราต้องคอยมองแฟนเก่าและแฟนใหม่ของเขาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ใช่ว่าจะไม่บาดตาบาดใจนะ แต่ทำยังไงได้ล่ะ เมื่อนี้ก็เป็นกลุ่มเพื่อนที่สนิทที่สุดของผม จะให้ผมทิ้งเพื่อนเพราะเรื่องแค่นี้เองนะเหรอ ยังไงซะ ผมก็เห็นเขารักกันมา สองปีกว่าแล้ว ทนอีกหน่อยจะเป็นไรไป บางทีผมก็นึกย้อนเสียใจนะ ที่วันนั้นผมไม่น่าทำกับซีแบบนี้เลย ไม่แน่คนที่อยู่ข้างซีตอนนี้อาจเป็นผมก็ได้ แต่คิดไปก็เปล่าประโยชน์ ในเมื่อเรื่องมันผ่านมาแล้ว กลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้แล้ว ก็ได้แต่เดินหน้ากันต่อไป แต่ตอนนี้นะสิ มีเรื่องให้ปวดหัวยิ่งกว่านี้อีก เมื่อน้องรหัสของผมมาโวยวายอยู่ต่อหน้า ไอ้ดิวมีอะไรกันนะกันหนา ผมถามน้องรหัสปีสองของผม ดิวบอกกับผมว่า พี่ช่วยหน่อยเถอะ น้องรหัสปีหนึ่งของเราอ่ะ ออกจะฮอตขนาดนั้น ดูสิ สาวๆหนุ่มๆทะเลาะกันจะแย่อยู่แล้ว ผมนะห้ามทับแทบไม่ทัน ผมก็ได้แต่เซ็ง เพราะหลานรหัสผม หน้าตาดี โปรไฟล์ดี แถมทั้งยังเสน่ห์แรงขนาดนี้ สาวๆ ทะเลาะกันไม่เว้นแต่ละวัน ผมก็พูดกับดิวด้วยความเอือมระอาว่า นี่ น้องรหัสของนาย นายก็เตือนเองสิ แล้วนี่อะไร พากันแห่มาหาฉันเนี่ย ดิวและม่อน คุยกับผม ม่อนบอกว่า พี่ช่วยผมหน่อยเถอะ ช่วยกันกัน น้องเพกา ออกจากไอ้ใบหม่อนให้ผมหน่อย ช่วงนี้ น้องสาวผมอ่ะ คลั่งไคล้เพกามากเลยนะ เนี่ย มีเรื่องกับคณะข้างๆด้วย ผมเลยพูดกับดิวและม่อนไปว่า ก็น้องรหัสของพวกนาย ทำไมไม่คุมกันเองล่ะ ดิวบอกกับผมว่า พี่ก็รู้ว่าผมอ่ะเป็นอดีตเดือนคณะ แล้วตอนเนี้ยเขากำลังมีประกวดเดือนมหาลัยกันอยู่ อีกอย่างผมก็ต้องไปฝึกซ้อมให้น้องด้วยนะ ผมก็บอกดิวไปว่า แล้วไอ้พริกปีสามล่ะ ไอ้อดีตเดือนคณะคนนั้นน่ะ ดิวบอกว่า ก็ไม่รู้ว่าน้องเดือนปีหนึ่งกับพี่เดือนปีสามไปมีเรื่องอะไรกัน เจอกันทีไรก็คอมเมนต์กันจะทะเลาะกันทุกที หน้าที่เลยตกมาอยู่กับผม ผมก็ไม่มีเวลาไปคุยหรือว่าไปดูแลน้องเลย พี่ช่วยไปดูเพกาให้ผมหน่อยนะ เตือนมันหน่อยก็ได้ ให้เบาๆเสน่ห์มันลงหน่อย ผมก็ได้แต่รับปากไปด้วยความเอื่อมระอา อะไรเรื่องแค่นี้เอง จะอะไรกันนักกันหนา ผมเลยเดินมาที่ห้องเรียนของปีหนึ่ง ดูสิ สาวๆยืมออกันหน้าห้อง ก็อย่างว่าละนะ ปีนี้มีแต่คนหน้าตาดีทั้งนั้น แล้วอีกอย่าง วิศวะภาคคอมปีนี้ ฉายแสงกันทุกคนเชียว ยิ่งหลานรหัสของผม แต่ดีนะเจ้าตัวไม่ได้เป็นเดือนคณะ เพราะว่าขยันขยอยังไง ก็ไม่ยอมเป็น แต่ว่าน้องเดือนปีหนึ่ง ที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็ไม่ได้น้อยหน้ากว่าเพกาเลย เฮ้ย แบบนี้แล้วนะเขาเรียกว่าคลื่นลูกใหม่แซงคลื่นลูกเก่า ดูสิ ผมอยู่ปีสามขนาดนี้แล้ว ยังหาแฟนไม่ได้เลยสักคน ผมเดินเข้าไปในกลุ่มของน้อง เด็กปีหนึ่งก็ถามผมว่าพี่โชกุลมาทำอะไรที่ห้องเรียนเด็กปีหนึ่ง ผมเลยบอกว่า เพกาอยู่ไหม เรียกออกมาให้หน่อย สักพัก เพกาก็ออกมาหาผม ผมเลยบอกว่า เพกา พี่มีเรื่องจะคุยด้วย ออกมาคุยกับพี่หน่อยสิ เพกาก็เดินทำหน้าเซ็งๆ เดินตามผมมา ไอเด็กนี่ก็หน้าตาดีใช่ย่อย ถ้าไปเป็นดารานี่ผ่านฉลุยเลยนะ หน้าตาหล่อเหลา พอผมเดินมาสักพัก ผมก็หยุดคุยกับเพกา เพกาถามผมว่า พี่มีเรื่องอะไรกับผมเหรอ ผมก็เลยบอกไปว่า นี่บริหารเสน่ห์ให้มันน้อยๆหน่อย รู้ไหมว่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนน่ะ เพกาทำหน้างง ผมไปบริหารเสน่ห์ตรงไหนกัน ผมก็อยู่ของผมเฉยๆ พวกนั้นก็มาตามผมเอง ผมก็ถึงกับเซ็ง ตอบแบบคนหล่ออีกแล้ว ผมเลยบอกน้องมันไปว่า นายก็หัดปฏิเสธบ้างสิ เขามาตามเขามาจีบ ใช่ว่าจะคุยกับทุกคน แล้วอีกอย่าง ถ้าเขามีเรื่องทะเลาะตบตีกันขึ้นมา นายน่ะ จะเป็นคนที่เสียเข้าใจไหม เพกาเลยบอกว่า อะไรกันพี่ ผมก็อยู่ของผมเฉยๆ คุยกับใครผมก็ไม่ได้คุย ก็จะมีแค่บางคนที่ผมคุยด้วยเท่านั้น ผมเลยบอกเพกาไปว่า นายก็หัดคุยแค่คนเดียวบ้างสิ ไม่ใช่คุยทีเป็นขโยงขนาดนี้ พี่ก็ไม่ได้ห้ามหรอกนะที่จะมีแฟนน่ะ เพกาเลยบอกว่า ทำไมถ้าผมมีแฟนพี่จะห้ามหรอ ผมก็ส่ายหน้าแล้วบอกว่าก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้ห้าม แต่ถ้าจะมีแฟนน่ะ ก็หัดเคลียร์ที่ยืนอยู่หน้าห้องนั้นให้หมดก่อนสิ อะไรกัน ทำตัวเป็นดาราไปได้ ที่จะมี เอฟ ซี ล้อมหน้าล้อมหลัง เพกาทำหน้าเซ็งๆใส่ผมแล้วบอกว่า ถ้าพี่จะมาบ่นเรื่องนี้ พี่กลับไปเถอะ เรื่องอะไรก็ไม่รู้ไร้สาระ คนมันเกิดมาหน้าตาดี พี่จะให้ผมทำยังไงล่ะ ก็คนอื่นมาชอบผมเอง ถึงผมไม่ชอบ ผมปฏิเสธไป เขาก็ยังมาจีบผมอยู่ดี โชกุนเลยบอกว่า นายก็พูดกับเขาไปตรงๆสิ ว่าไม่ชอบ แล้วอีกอย่าง พี่ได้ข่าวว่าใบหม่อน น้องไอ้ม่อนน่ะ มันก็มีปัญหากับคณะข้างๆ เรื่องของนายด้วยนี่ เพกาเลยบอกว่า ผมจะไปห้ามคนทะเลาะกันได้ยังไง ผมก็เรียนแล้วก็อยู่ในส่วนของผม โชกุนที่เห็นว่าคุยกับเพกาไม่รู้เรื่อง ก็เลยบอกว่า เออเออเออ พี่ผิดเองนั่นแหละ ที่เดินมาคุยกับนายเรื่องนี้ ยังไงซะ นายก็เพลาๆลงหน่อยละกัน งานพี่กลับล่ะ แต่ก่อนที่ผมจะกลับ เพกา ได้ดึงแขนผมไว้ ผมก็งงแล้วบอกว่า มีอะไรหรือเปล่า พี่จะกลับแล้ว ไหนบอกบ่นว่าเบื่อ ว่าพี่มาสั่งสอนนายอยู่ตรงนี้ เพกาเลยบอกว่า ถ้าพี่อยากให้พวกนั้นเลิกยุ่งกับผม พี่ก็มาเป็นแฟนผมสิ โชกุนถึงกับอึ้ง นาย นายมาขอพี่เป็นแฟนเนี่ยนะ เพกาบอก ก็แค่เป็นแฟนหลอกๆ ทำไม แค่นี้พี่ช่วยผมไม่ได้หรอ ผมก็ไม่ชอบหรอกนะที่คนจะมาล้อมหน้าล้อมหลัง โชกุนคิดตาม มันก็ใช่ แต่นายจะเอาพี่อะไปเกี่ยวด้วยยังไง เดี๋ยวพี่ก็มีปัญหากับคนอื่นหรอก เพกาเลยบอกผมว่าพี่ยังกลัวมีปัญหากับคนอื่นเลย แล้วแบบนี้จะมาบอกให้ผมเลิกยุ่งกับคนอื่นได้ยังไง ในเมื่อผมก็ไม่ได้ยุ่งกับใคร คนอื่นเขามาวุ่นวายกับผมเองต่างหาก เกิดเป็นคนหน้าตาดีมันผิดด้วยหรอ เพกาพูดด้วยท่าทางเอ้อระเหยลอยชาย จนโชกุนหมั่นไส้ เขาคิดสักพักหนึ่ง อืม ก็ได้ พี่แกล้งเป็นแฟนหลอกๆให้ก็ได้ แต่นายจะไปเคลียร์พวกนั้นยังไงล่ะ เพื่อจะไม่ให้มีปัญหามาถึงพี่ เพกาเลยบอกว่า ง่ายนิดเดียวเอง แล้วเขาก็ดึงมือโชกุนไป พวกสาวๆหนุ่มๆที่มาตามรอดูเพกาหันมามอง เพกาเลยบอกกับทุกคนว่า นี่พี่โชกุนปีสาม แฟนของเราเอง ทุกคนถึงกับงง มีคนนึงถามว่า เพกาอย่ามาล้อเล่นหน่อยเลย เพกายังไม่มีแฟน แล้วจะมาบอกว่าพี่โชกุนเป็นแฟนเพกาได้ยังไง จะเป็นข้ออ้างให้พวกเราเลิกยุ่งกับเพกาใช่ไหมล่ะ พวกเราไม่เชื่อหรอก ทุกคนพยักหน้าต่างก็ไม่เชื่อ เพกาเลยบอกว่า เรากับพี่โชกุนคบกันมาสักพักแล้ว หวังว่าทุกคนจะเข้าใจ ขอบใจทุกคนมากนะที่ชื่นชอบเรา ยังไง เราขอตัวกลับก่อนละกัน แล้วเพกาก็เดินไปเอากระเป๋าของเขา โชกุนถึงกับงง เพกาเดินออกมาแล้วจูงมือโชกุนไป ทุกคนต่างมองด้วยความตกตะลึง และจ้องมองโชกุนด้วยสายตาอาฆาต โชกุนรู้สึกเหมือนว่าเสียวสันหลังแปลกๆ โชกุนหันไปถามเพกาว่า นายไม่มีเรียนแล้วหรอ เพกาบอกว่า ไม่มีแล้วล่ะ แล้วพี่ล่ะ มีเรียนไหม โชกุนส่ายหน้า ไม่มีหรอก แต่ว่ายังมีงานที่ทำค้างอยู่ นาย นายพูดแบบนี้ไป พี่จะไม่มีปัญหาแน่นะ เพกาบอกว่า จะมีปัญหาอะไร ไหนพี่รับปากแล้วไง ว่าจะช่วยเป็นแฟนของผม ทำไมหรอ กลัวว่าจะตกหลุมรักผมจริงๆหรอ งั้นเรามาทำข้อตกลงกันไหมล่ะ หรือว่าพนันกันดี โชกุนได้แต่งงแล้วถามว่า จะพนันอะไรของนาย เพกาบอกว่า ก็พนันว่า ใครตกหลุมรักก่อนถือว่าแพ้ พี่กล้าพนันไหมล่ะ โชกุนบอกว่า นี่นายจะมาเล่นแบบเด็กๆแบบนี้ทำไม เรื่องขอให้เป็นแฟนปลอมๆก็อีกเรื่องหนึ่งละ แล้วนี่ยังจะมาพนันกับพี่อีก เพกาบอกว่า ก็ดีจะได้ตื่นเต้น หรือว่าพี่ไม่กล้าพนันกับผม โชกุนคิดสักพักแล้วถามว่า ถ้าพี่พนันกับนาย ถ้าคนชนะจะได้อะไร เพกาเลยบอกว่า อะไรก็ได้ ขอได้หนึ่งข้อ ถ้าไม่เหลือบ่ากว่าแรง หรือไม่ทำอะไรที่ผิดศีลหรือเกินตัว ยังไงก็ให้ได้หมดแหละ โชกุนพยักหน้า เอาก็เอาสิ ตอนนี้ว่างๆอยู่ งั้นพี่รับคำท้าของนายละกัน แล้วระยะเวลาล่ะ เพกาบอกว่า ระยะเวลาสามเดือนก็แล้วกัน ใครตกหลุมรักก่อนถือว่าแพ้ แล้วก็ไอ้ที่เป็นแฟนปลอมๆเนี่ย ผมก็ขอเวลาแค่สามเดือนเท่านั้นแหละ โชกุนพยักหน้า อืม เอาแบบนั้นก็ได้ ป่าถ้าอย่างนั้นไปที่ห้องเรียนของพี่เถอะ พี่นัดเพื่อนๆไว้ โชกุนก็พาเพกามาที่ห้องเรียนของเขา ซึ่งมี ซีและไคอาร์มนั่งทำงานอยู่ ทั้งสามคนเงยหน้าขึ้นมาถึงกับงง โชกุน พาหลานรหัสมาด้วยเหรอ ใครถาม โชกุนบอกว่า อืม พอดีน้องเขาไม่มีเรียนแล้ว เราก็เลยพาน้องมาด้วย เพกา สวัสดีทุกคน แล้วเขายังไม่ลืมทักทายด้วย สวัสดีครับพวกพี่ๆ ผมชื่อเพกานะครับ ไม่ได้แนะนำตัวสักที ผมเป็นหลานรหัสของพี่โชกุน แล้วก็เป็นแฟนของพี่โชกุนด้วย ทั้งสามคนได้แต่งง อะไรกัน ใครถามขึ้นอีก นายสองคนไปเป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมพวกเราไม่รู้เลย ซีก็ถามว่า ใช่ พวกเราไม่เห็นอยากรู้ว่าโชกุนจะมีแฟน แล้วอีกอย่างเป็นน้องปีหนึ่งเนี่ยนะ โชกุนที่อยากจะบอกทุกคนว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงเลย แต่ว่าเพกาชิงบอกก่อน ก็พวกเราแอบคบกันสักพักแล้วล่ะครับ ยังไงผมก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ แล้วเพกาก็นั่งลงอยู่ข้างๆโชกุน โชกุนก็เลยไม่พูดอะไร เขาก็นั่งทำงานของเขาไป เพกาก็นั่งเล่นโทรศัพท์ เพกาสังเกตว่าบางครั้งโชกุนก็แอบมองไปที่ซีและอาร์ม เพกาคิดในใจ นี่คงจะเป็นแฟนเก่าของโชกุนละสิ ดูท่าทางยังอาลัยอาวรณ์อยู่เลย เพกาคิดในใจ ไม่เป็นไร ยังไงซะยังมีเวลาอีกตั้งเยอะ ที่จะทำให้โชกุนหันกลับมามองเขา ทุกอย่างช่างเข้าทางเขาจริงๆเลย เขาโชคดีตั้งแต่ที่จับสายรหัสได้สายเดียวกับโชกุนแล้ว จริงๆ เขาน่ะแอบชอบโชกุนมาตั้งนานแล้วล่ะ แต่เขารู้ว่าคนที่อยู่ในสายตาของโชกุนน่ะ มีแต่ซีคนเดียวเท่านั้น เขาก็พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง จากเด็กเนิร์ดคนหนึ่งให้กลายเป็นหนุ่มฮอต พยายามคิดทุกวิถีทาง เพื่อจะให้โชกุนหันกลับมามองบ้าง แต่ก็ไม่เป็นผลเลย จนเขาต้องทำเรื่องให้วุ่นวาย ถ้าไม่มีเรื่องวุ่นวายที่สาวๆทะเลาะตบตีเพื่อแย่งเขากันเกิดขึ้น โชกุนก็คงไม่ลงมาห้ามทัพเอง คิดแล้วก็ไม่ขาดทุนนะ ที่ลงทุนยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองซะขนาดนี้ แต่ต่อไปนี่สิ เขาต้องรุกให้หนัก เพราะดูท่า คนที่นั่งอยู่ในใจโชกุนจะมีน้ำหนักมาก ดูสิ ขนาดยอมเป็นเพื่อนกับแฟนเก่า แล้วต้องนั่งทนมองเขา จูจีดูดีกับแฟนใหม่แบบนี้ โชกุนนี่น่านับถือจริงๆเลย พอโชกุนทำงานเสร็จ เขาก็ถามเพกาว่านายจะกลับเลยไหม หรือว่าจะไปทานอะไรก่อน เพกาเลยถามว่า แล้วพวกพี่เขา จะไปทานกับพวกเราด้วยไหมล่ะ โชกุนส่ายหน้าแล้วบอกว่า ไม่หรอก ไอซีน่ะ ก็ไปกับแฟนของเขา ส่วนใครน่ะ เดี๋ยวพี่โซแฟนเขาก็มารับ เพกาพยักหน้า ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปทานกันสองคนดีกว่า ผมยังไม่เคยไปทานข้าวกับพี่สองคนเลย โชกุนเลยบอกว่า ตอนเลี้ยงสายรหัสก็ไปกินข้าวด้วยกันอยู่ พูดอย่างกับไม่เคยไปด้วยกันอย่างนั้นแหละ เพกาเลยบอกว่า ก็ผมไม่เคยไปกับพี่สองคนนี่ อีกอย่าง เราก็ต้องทำตัวให้มันเนียนๆหน่อย เดี๋ยวคนอื่น คิดว่าเราเป็นแฟนปลอมๆ โชกุนเลยบอกว่า นี่ก็ยังไม่ปลอมอีกเหรอ นายนี่คิดอะไรเด็กๆ ฉันไม่น่ารับปากนายจริงๆเลย ดูสิ ต้องมาคอยดูแลนาย เพกาเลยบอก ผมไม่เป็นภาระให้พี่หรอกนะ ผมน่ะดูแลตัวเองได้ เผลอๆ ผมอาจดูแลพี่ได้ด้วย ไปได้แล้วผมหิวแล้ว อ้อ แล้วพี่อ่ะ ไปรับไปส่งผมด้วยนะ พรุ่งนี้ผมมีเรียนเช้า พี่ไปรับผมด้วยละกัน จะได้มาทานข้าวด้วยกัน โชกุนบอกว่า เมื่อก่อนนายก็ไปกลับเองได้ ทำไมต้องให้พี่ไปรับด้วย เพกาบอกว่า ก็ตอนนี้เราเป็นแฟนกันแล้ว ทำไม พี่จะไม่รับผิดชอบชีวิตผมหรือยังไง คนอื่นเป็นแฟนกันเขาก็ไปรับไปส่งกันทั้งนั้นแหละ หรือว่าพี่จะให้ผมไปรับไปส่งพี่แทนล่ะ โชกุนส่ายหน้าแล้วบอกว่า ถ้าเป็นแฟนกับนายแล้วเรื่องเยอะอย่างนี้ ฉันไม่น่ารับปากตั้งแต่แรกเลย ไปเถอะจะกินอะไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปรับเอง เพกาเดินนำหน้าแล้วเขาได้แต่ยิ้มในใจ แบบนี้แหละตกหลุมพรางเขาจนได้ เรื่องของเพกาและโชกุนที่ดังไปทั่วคณะ ดิวก็มาหาโชกุนแล้วบอกว่า พี่ผมให้ไปตักเตือนน้องเรื่องหวานเสน่ห์ นี่เรื่องอะไรของพี่เนี่ย อยู่ดีๆไปตกหลุมน้องซะงั้น แล้วอีกอย่างพี่ไม่กลัวแฟนคลับน้องมากินหัวพี่หรือยังไง อยู่ดีๆไปประกาศว่าคบกันอย่างนั้นน่ะ โชกุนเลยบอกกับดิวไปว่า อย่าเรื่องมากน่ะ อุตส่าห์ไปช่วยพูดให้แล้วนะ